ยายยาย
ฮะ
เขาว่าเจ้าเห็นผีอีหลีบ่
<laughs> เอ๊ะ
มันเป็นจั่งใด
มันยืนซักซาอยู่
เออเป็นตาย้านบ่หั่น
ย้านหัวผมบ่มี ยืนขาเดียว
ปาดโธ่
ยำปากจ้อๆอยู่
อยู่ทางใดหั่น
ทางโค้ง
มันมีคนตายใส่บ่
อืมมีหรอกมีแต่พูนแม่นนะพูนเขาว่ามันหลอกคนกลางเว็น
น่ะเป็นจั่งใดหั่นเจ้าย้านบ่
โอ้ยก็ย้านแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่เห็นผู้อื่นเขาจะเว้าเขาจะมาเว้าให้ฟัง
เอ้าก็เจ้าเว้าให้ฟังแต่เจ้าบ่เห็น
บ่
เอ้านึกว่าคือว่านึกว่าเห็น
พ่อใหญ่สำลีเราเห็น
เด้อ
ยืนข้างซะ
เด้อ
มาที่เขาก็เลยโตนรถจักรยานลงยืนเบิ่งมันก็บ่ตีงยำปากจ้อยๆ นั่นดอก
มันแลบลิ้นบ่หั่น
บ่เหลียว
ตัวใหญ่บ่
ก็คนนี่แหม
คือคน
อืม
บ่อ๋อนี่สำลีเราเห็นผีดูบ่
เขาก็พอจะเห็นนี่ท้องแรก
เราเป็นไข้เลยบ่
บ่เขาก็มาทีละเขามายามมื้อเช้า6 โมงเขามาจากบ้านโพน6 โมงมาฮอดที่ก็สิ6 โมงกว่าอยู่ตัวหม่องเขาเห็นผี
อืม
นี่หรอกมันเห็นกลางเว็นนะ
ผียังเป็น
อืม
บ่แม่นเด้อ
นี่ไปไสเขาว่าเงิน
บ่แม่นดอกอย่ามาตั๋วหลาย
เอาคันบ่เป็นเฒ่าตั๋วเนาะกูก็เว้าตามเขาเฒ่ายื่นก็เว้าเลยนี่
เจ้ามาตั๋วข่อยต่อโอ้ยเว้าไปเว้ามานึกว่าเห็นผีแท้ๆบ่แม่นผู้อื่นเว้าให้ฟังโอ้ยแม่ใหญ่ขี้ตั๋วเอ้ย
อ้าว <laughs>
เออ